อุ้ยร้อนมากร้อนจีจ๋ามากทุกคนเห็นควันไหมคะเห็นควันไหมอุ้ยร้อนมากอะร้อนมากควันขึ้นทุกคนอะ
แล้วก็ไม่ได้กดได้แค่น้ำร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะเจ้าเครื่องนี้ยังสามารถกดน้ำเย็นได้ด้วย
มันจะเป็นเหมือนน้ำเย็นที่เราแบบแช่ตู้เย็นนะคะทุกคนคือไม่ต้องมีน้ำแข็งก็เย็นได้นะคะ
ฟังก์ชันใช้งานคือครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะ
ถังน้ำที่เราใช้ก็คือ ยี่สิบ ลิตรตัวนี้เลยแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆที่เราเคยเห็นใช่ปะเครื่องกดน้ำร้อนน้ำเย็นก็คือต้องยกตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็ไปคว่ำไว้ใช่ปะซึ่งทุกคนค่ะมันใช้พละกำลังเยอะมากๆแต่สำหรับรุ่นนี้ค่ะไม่ต้องเลยเพื่อนๆเปิดฝาไว้เลยนะเอาสายใส่ลงไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ขยับตัวถังเข้าไปข้างในปลายสายนะคะจะอยู่ด้านล่างสุดใต้ถังแบบนี้เลยทุกคนจากนั้นนะคะปิดที่เราเสียบปลั๊กแล้วนะคะจะมีไฟ power ตัวนี้ติดนะตอนนี้แอร์เปิดทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีทั้งไฟสีแดงและสีเขียวขึ้นเราสามารถให้เครื่องนี้เป็นเฉพาะน้ำร้อนก็ได้หรือน้ำเย็นก็ได้นะโดยการปิดสวิตช์ด้านหลังนั่นเองทุกคนเปิดได้หรือจะเปิดทั้งคู่ไว้พร้อมๆกันก็ได้ค่ะ
บอกเลยว่าหม้อต้มเขาทำความร้อนได้เร็วมากๆเพื่อนๆไม่ถึงห้านาทีนะคะหลังจากเสียบปลั๊กแอร์ก็กดน้ำร้อนกินน้ำชาได้แบบนี้เลยทุกคน
ไอขึ้นนะคะเป็นไอเป็นควันขึ้นแบบนี้เลยหุยร้อนจริงๆความร้อนระดับนี้นะมามงมาม่าคือสบายเลยค่ะ บะหมี่ต้องมามาม่าต้องเข้าแล้วทุกคนขากดได้เลยค่ะสำหรับบ้านไหนที่อยู่กันหลายๆคนนะแอว่าอันนี้เหมาะมากทุกคนจะเป็นออฟฟิศก็ดีนะคะสำนักงานนะหรือว่าบ้านคนเรานี่แหละแต่ว่าเราใช้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นทั้งวันค่ะแอว่าอันนี้เหมาะมากแทบจะไม่ต้องเปิดตู้เย็นเลยนะเอาดีๆนะคะ